โอ้ นี่จ้า สวัสดีค่ะ มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเฮือนเนาะ แนวเจาะเสา อย่างดีเนาะ ทันสมัยครับ ทันสมัยโพด แนวขุดเจาะเนาะ ซุมื้อนี้ทันสมัยคัก บ่ได้ขุดหลุมยาก หม่องเพิ่นเฮ็ดงานเนาะ เสา 16 ต้น นายช่างใหญ่จ้ะ เฮ็ดงานผู้เดียว รับเหมาผู้เดียว เบิดอยู่นี่ เฮ็ดเฮือนได้เป็นหลัง เก่งคัก เพิ่นชื่อช่างเก่งเนาะ สมชื่อเพิ่นอีหลี ผู้ใดอยากจ้าง หรือว่าอยากเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังสนใจ ก็ติดต่อได้เด้อค่ะเด้อ โทรมาติดต่อได้ เพราะว่าเป็นอ้ายเป็นชายเนาะ ติดต่อได้ เพราะว่าเพิ่นแบบจั่งใดล่ะ ลาวเก่งแหมค่ะ ลาวเก่งอีหลี ลาวเฮ็ดงานได้เป็นหลังเลย ราคาเป็นกันเองจ้า ติดต่อได้เนาะ อันนี้ก็โฆษณาขายหนูคือเก่านะคะเนาะ ตามเดิมค่ะ <laughs> มาเด้อค่ะเด้อ หนูกับหนูยุคโควิดว่าติ โควิดก็บ่เป็นหยังจ้า ไอ้ผู้ขายหนูนะบ่ได้ติดโควิดดอกจ้า มาเลยค่ะ ที่สารคามก็แม่นอยู่ แต่ว่าบ่ได้หนีไปไสจ้าเทื่อ หยุดอย่างเดียวค่ะ เข้ามาเลยจ้า ฟาร์มเฮามีแต่หนูถูกๆ เนาะ ตัวใหญ่ๆ งามๆ ราคาดีๆ นะจ๊ะเนาะ จ้า มื้อนี้ก็พอแค่นี้นะคะเนาะ จ้า เจอกันคลิปใหม่ สวัสดีค่ะ